สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ทุกท่าน สวัสดีคุณพ่อทุกท่านนะครับผม เดี๋ยวผมเจเจนะครับผม ก็ฝากอาจารย์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจเจนำด้วยครับ อ่ะ มื้อนี้มารีวิวเพนียดคอนบนทรงดอกบัวเอ็นหลังแบบจวดๆ นะครับผม นี่ครับอาจารย์ รูปร่างหน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับผม คันฟาดกะแข็งๆ นะครับผม อ่ะ ก็เป็นเพนียดคอนบนทรงดอกบัวเอ็นหลังนะครับผม ความยาวเนี่ยตั้งแต่จุดนี้นะครับอาจารย์ จุดนี้ฮอดเนี่ย ประมาณ 94 95 ประมาณนี้นะครับผม เนี่ยอยู่ประมาณนี้ ส่วนคันฟาดครับอาจารย์ คันฟาดยาว 50 ถึง 51 เซนอยู่ประมาณนี้นะครับผม เป็นลวดสปริงเบอร์ 2.5 นะครับ คันฟาด ส่วนลวดสปริง อันขดสปริงมันนี่เป็น 1.6 มิลนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กดิบ สามหุน โอเคนะครับผม
ว่าแต่เห็นเฮาถ่ายคลิปมาโลดเด้
ส่วนอัน
<laughs> อีตุน
สัดส่วนของกระโจมครับอาจารย์ สัดส่วนของกระโจมทรงดอกบัวนะครับผม เส้นสุดท้าย 27.5 ขึ้นมาเส้นที่ 2 ห้องกันนิดนึงจะเป็น 28 นะครับผม ขึ้นมาเส้นเนี่ยนี่ 30 สูงฮอดนี้นะครับผม นี่ มองนี้เลย จะเป็น 25 สูงฮอดนี้จะเป็น 28 ถึง 30 นะครับผม นี่คอนกันนิ่มๆ ครับอาจารย์
ขึ้นคันฟาดให้เบิ่งครับ
โอเค เดี๋ยวประตูก็เป็นประตูข้างนะครับอาจารย์ นี่ปึ๊บ ประตูข้างกว้างขวางนะครับผม อ่ะ มีแนวล็อกให้นะ เจ้าต้องซูมมาให้มันเห็นแนวล็อก แนวไกลๆ บางคนเพิ่นบ่เห็น แนวล็อก มีให้ทุกใบครับอาจารย์ ถ้าบ่มีแสดงว่าผมลืมแผ่น อ๋อ บ่แม่น นี่ล็อกก็เรียบร้อยนะครับผม ล็อกแล้วก็ดึงบ่ขึ้น อ่ะ เดี๋ยวก็ขึ้นคันฟาดเลยครับอาจารย์ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสาวิเลียนนะครับผม นี่ปุ๊บ ง่ายๆ ครับ ซูม ซูมอีกครับตากล้อง วิธีการขึ้นบางคนนี่ขึ้นบ่เป็น มือใหม่ สำหรับมือใหม่เซียนใหม่นะครับผม นี่เห็นบ่ สลักมัน มันจะมีอันนี้ ผมขอลงนิดนึง ปึ๊บ อ่ะ แค่นั้น แล้วก็เฮาก็จัดตาข่ายนำครับ เพื่อบ่ให้มันเป็นอุยุอะยะนะครับผม นี่เลยครับ ประมาณนี้นะครับผม เฮาเฮ็ดให้มันบาลานซ์กัน อย่าให้มันตึงเกิน อย่าให้มันย่านเกินนะครับผม ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ รูปร่างหน้าตา ก็ประมาณนี้นะครับผม รูปร่างหน้าตา ปึ๊บ ก็จะวางลงนะครับผม เดี๋ยวจะลั่นเลยนะครับอาจารย์ โอ้ย จะจัดนะครับผม
โปะโปะ
ผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาพูดคุยสอบถามได้ครับ พร้อมส่งใบนี้ครับผม พร้อมส่งอยู่ที่ 15 ใบแดง รวมส่งแบบโอน ปลายทางก็เพิ่ม 150 นะครับผม ข้างในเป็นคอนไม้สะแกเครือเกี่ยวนะครับผม ซูมๆ ให้มันเห็นเนี่ย สวยๆ ลายธรรมชาติ ธรรมชาติ รับรองว่านกป่าบ่ระแวงครับอาจารย์ โอเคนะครับผม ไผยังบ่มีเนาะ กะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ฝากอาจารย์กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจเจมด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ